ท่านผู้ชมเราก็มาเที่ยวถ้ำเขาหลวงนะฮะ จังหวัดเพชรบุรี อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมป้ายเขาหลวงนะฮะ เป็นครั้งแรกของเรา ที่มีโอกาสได้มานะครับ 40 ปีครับ ที่เกิดมาเพิ่งมีโอกาสได้มานะครับท่านผู้ชม โอ้ลิงเยอะเลยฮะ สวัสดีจอน จอนนั่งเฉยเลยฮะจอน
แน่นั่งเป็นคู่เลย
โอ้ลิงเยอะมากครับท่านผู้ชม
เออ เฮ้ยอันนี้พันธุ์ไหนเนี่ยลิง
อันนี้ไม่ใช่ลิงครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นสุนัข ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณลานจอดรถของถ้ำเขาหลวงแล้วครับท่านผู้ชม ขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับ จะมีลานจอดรถอยู่ด้านบนนะครับ นี้ก็จะเป็นบริเวณห้องจำหน่ายตั๋วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าค่าเข้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วครับ2ใบนะครับท่านผู้ชม ค่าเข้านะครับ คนละ10 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็ ราคาที่เราเอื้อมถึงนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับท่านผู้ชม มีน้ำพุด้วย ทางขึ้นเขา นี่ครับท่านผู้ชม
ไม่ควรลง
ก็ นี่ห้ามถือเครื่องดื่มและถุงพลาสติกนะครับ เพื่อป้องกันลิงแน่ๆเลยนะฮะ เป็นทางลง เอ้าปกติถ้ำนะครับท่านผู้ชมมันต้องเป็นทางขึ้นอันนี้เป็นทางลงแสดงว่าถ้ำต้องอยู่ด้านล่างแน่ๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ บริเวณป่านะครับท่านผู้ชม เขียวมากเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มประตูทางเข้านะครับท่านผู้ชม ขึ้นมานิดเดียวครับ หายใจค่อนข้างแรงนะฮะ โอ้เป็นทางลงครับท่านผู้ชม
โอ้ พ่อ ดูตอนพ่อขึ้นเลยนะ
นี่
You sure? Let's go.
โอเค เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันครับ
เฮ้เฮ้
ครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นถ้ำ ที่หายากนะครับ เป็นถ้ำที่ต้องเดินลงครับท่านผู้ชมดูฮะข้างล่างฮะ นี่ ก็อันนี้ตรงนี้ค่อนข้างจะลื่นด้วยนะครับท่านผู้ชม ความชื้นดีมากอากาศเย็นครับท่านผู้ชมนี่มีน้ำหยดด้วยนู่นทางขึ้นครับท่านผู้ชม เป็นสภาพ บรรยากาศที่อยู่ในถ้ำนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆ
ระวังลื่นนะ แต่รองเท้าจะไม่ลื่นหรอก
เราจะค่อยๆลงนะฮะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ นี่ โอ้ข้างในก็จะ สวยงามนะครับท่านผู้ชม นี่ ถ้ำเขาหลวงนะครับ สูงนะครับท่านผู้ชมเห็นแบบนี้สูงมากเลยนะครับ
แต่แว่นนี่มืดแน่
ชีวิตไม่สับสนถ้าทุกคนมีแม่ดี ก็เป็นคำคมที่ดีนะฮะเป็นคำคมที่ดี ตอนนี้เราก็มาถึง บริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้มีหินงอกหินย้อย เยอะมากเลยครับท่านผู้ชมดูฮะ เขาหลวงจังหวัดเพชรบุรีผมเคยดูแต่ในคลิปนะครับ ไม่คิดว่าของจริงจะสวยงามขนาดนี้นะฮะ
เห็นไหม
ไม่เห็น
วาดอยู่
เป็นอะไร
คล้ายๆรูปปั้นมั้ง
เป็นรูปปั้นหรือเปล่าท่านผู้ชม
แต่ว่าแตกแล้ว
แต่ว่าแตกแล้วนะฮะ ไปเดินลงไป
อันนี้
ก็มีป้ายระวังลื่นด้วยนะฮะ
ปั่น
ตรงนี้ลื่นฮะท่านผู้ชม
ไม่เชื่อป้าย จับราวไว้สิ
เกือบตีลังกาท่านผู้ชม โอ้โห ไป
แต่ว่าร้อนนะ
ข้างในไม่เย็นนะ ลื่นจริงครับท่านผู้ชมประมาทไม่ได้เลยครับ สำหรับใครที่จะมานะครับท่านผู้ชมแนะนำใส่รองเท้าดีๆนะฮะ ใส่รองเท้าพื้นรองเท้าดีๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชม ข้างในนะฮะก็สวยงามนะนี่ ก็เหมือนเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใน กลางหุบเขาเลยนะกลางเขาเลยนะลงมาค่อนข้างสูงฮะนี่ข้างบน นี่นะฮะ ข้างในก็จะมีพระนะครับสักการะพระนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาไหว้พระกันนะฮะท่านผู้ชม ข้างในก็มี ร้าน สำหรับจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน น่าจะ หยอดตู้นะฮะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะเป็นพระนอนนะฮะท่านผู้ชม นี่
เดินเข้าไปได้อีก
ก็น่าจะเข้าไปข้างในได้นะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นพระนอนองค์ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เอ๊ะเราควรแลกเหรียญ มาหยอดหน่อยไหม เรามีแบงค์อยู่นะเดี๋ยวเรา โอเค กรุณาสวมหน้ากากอนามัย
ไม่ไอ้นั่นตั้งแต่นู่นแล้วโควิด
อ๋อ
ระยะห่าง2 เมตร
น่าจะเป็นช่วงโควิดครับท่านผู้ชมโอ้ข้างในนี่
อ๋อ อันนี้เข้าได้จริงไหม
ข้างในก็สวยครับท่านผู้ชม โอ้ดูหินย้อยอันนี้ครับท่านผู้ชมสวยมากครับ ข้างในก็จะมีพระปั้น อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนั้นก็จะเป็นรากต้นไม้นะครับท่านผู้ชม นู่นฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่นะฮะ จุบ
ไปนู่นดีกว่า
ชื้นมากเลยนะฮะท่านผู้ชมหน้า
เปียกเลยแหละ
<laughs> เปียกชื้นค่อนข้างเปียกนะครับ
ระวังลื่น ลื่นนะ
อันนี้ไม่ลื่น
โอ้มืด
ข้างในก็จะมืดๆหน่อยครับท่านผู้ชม อุ้ย ตันแค่นี้หรือเปล่า ท่านผู้ชมข้าง
อ๋อนู่นเข้าไปได้อีก
มันแคบๆอ่ะเทียว ท่านผู้ชมมันแคบๆครับท่านผู้ชม เข้าไปได้ไกลไหม
ไม่ไกล
ไม่ไกลใช่ไหม
อ๋อ เจ้ย
อันนี้ก็ เป็นอุโมงค์เห็นแล้วอึดอัดครับท่านผู้ชม ค่อนข้างแคบนะครับ
ขึ้นไปไหนนะ
ไป มาแล้วนะครับก็
อ๋อ
ถ่ายให้ครบนะครับท่านผู้ชม
โอ้ไม่ขึ้นหรอก โอ้เอาไปไม่ได้ไปไม่ได้
ท่าน ผู้ชมอันนู้นอ๋อ
น่าจะของเก่าแหละมั้ง
อันนั้นเขากั้นไว้นะฮะห้ามขึ้นนะฮะ บันไดชันมาก โอเคครับ ก็สิ้นสุดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเดินออก คนพากย์หายใจไม่ทัน เทียวรอพ่อด้วยสิ มันลื่นนะลูก ลูกชายผมไม่รอผมเลยครับท่านผู้ชม อุ้ย ลื่นลื่นลื่น
โอเคมันดูแบบ
ดีไม่มีค้างคาวนะท่านผู้ชม
อาจจะมีเราไม่เห็นหรือเปล่า
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ออกมาจากถ้ำแล้วครับกำลังจะเดินขึ้นข้างบนโอ้โหสูง เห็นในรูปแบบนี้นะท่านผู้ชมของจริงสูงมากเลยนะฮะ
อยากให้รู้ว่าสูงเห็นแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นกันครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับขึ้นไปนะฮะเดินตามสเต็ปครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่กลัวความสูงนะฮะไม่ต้องดูข้างบนนะฮะเดินดูแค่บันไดข้างหน้าพอฮะก็จะรู้สึกว่าไม่สูง แต่จริงๆสูงสูงเราจะดูเฉพาะข้างหน้าสต็อปทีท่านผู้ชม ขอพักหายใจแป๊บหนึ่งโอ้
กินอะไร
ก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการหายใจของผมวันนี้
กินอะไรมัน
สำหรับการเข้าชมถ้ำเขาหลวงนะครับท่านผู้ชมเหนื่อยสุดๆโอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมนะฮะทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะฮะ โอเคครับผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ